จะเกิดอะไรขึ้นถ้าชูก้านอนทับไข่
เฮ้ย ไม่แตก
เกือบได้ซักหมาใหม่แล้ว มาวันนี้เราจะมาอวดที่นอนใหม่กันทุกคน เริ่มจากการเคลียร์พื้นที่ก่อน ใครอยู่หอพักหรือว่าอพาร์ตเมนต์แบบเราจะรู้เลยว่าที่นอนที่ได้มาเนี่ยมันปวดหลังมาก ปวดหลังไม่พอหมายังนอนเบียดอีกก็เลยเอาชูก้าไปทิ้งก่อน เพราะว่าวันนี้เราจะมาแกะที่นอนใหม่กัน คือเขาอัดมาเป็นสุญญากาศแท่งๆแบบนี้นะ แกะออกมามันก็จะฟูฟ่องแบบนี้เลย ผู้หญิงคนเดียวจัดการได้สบาย กับที่นอนโซโลมอนรุ่นพลูโต เราลองนอนมาอาทิตย์กว่าแล้วคือหายปวดหลัง เหมือนได้นอนโรงแรมทุกวัน เพราะว่ารุ่นนี้เขามากับ Pocket Spring ลดแรงสั่นสะเทือนได้ดีมาก ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องสะดุ้งตื่นเพราะหมากระโดดขึ้นลงอีกต่อไป แถม topper ด้านบนเขายังเป็น charcoal ลดอาการปวดหลังไปอีก ดูดิชูก้านอนฟินเลย ฟินได้อีกเพราะเขารับประกันการยุบตัวถึง 10 ปี สองหน่อนี่นอนพุงเต่งได้ยาวๆเลย ล่าสุดนอนสบายจนตาเหลือก แล้วสำหรับใครที่หมาชอบนอนทับ ที่นอนโซโลมอนช่วยคุณได้